สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำตามคำเรียกร้องของผมเป็นแฮกเกอร์นะคะชื่อไม่ค่อยให้นะ ก็วิธีเลือกเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะคะที่เรากำลังกดอยู่นะทุกทีมันจะเป็น Economic ใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็น Survival เสร็จแล้วเราก็ต้องเดิมพันด้วยเพชร30นะคะ แล้วก็รอคู่ต่อสู้นิดนึงนะคะ นี่เราก็ต้องกดให้นานๆหน่อยเราจะได้ที่หนึ่งนะคะ ส่วนเลขมงคลในการวางอันแรกเนี่ยก็คือเลข 6 นั่นเองนะที่เราวางอยู่ ถ้าเกิดเราเป็นคนแรกแล้ววางเลข 6 เนี่ยมีสิทธิ์ที่เราจะชนะสูงมากนะ มันเป็นดวงนะ <laughs> อย่าไปคิดมากนะ ส่วนไอตัว star นี้เนี่ยก็คือวางอันไหนก็ได้มั้งคือเราก็ไม่ค่อยเจอแล้วก็มี ตัวซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันทำงานอะไรได้บ้างนะฮะแต่ว่าช่างมันเถอะ เราก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะเกิด เราไม่มี สมมติว่าเนี่ยเห็นไหมพอไม่มี ตัวที่จะต่อท้ายเนี่ยก็ต้อง ทอยลูกเต๋าแล้วก็เอาเพชรมาให้เรานะ ถามว่าแล้วมันจะทำยังไงให้กดได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือ เห็นไหมเห็นเลข6ไหมแล้วเราก็ต้องต่อด้วยเลข6เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องอวยพรขอสุดท้ายให้เขาเป็นเลข1แล้วเราก็วางเสร็จแล้วเราก็จะชนะนั่นเองวู้ฮู้ เป็นไงเจ๋งปะ ไม่ใช่ได้แค่เพชร6นะได้เพชรตั้ง60นะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ เราก็ไปเก็บภารกิจนะฮะนี่เราก็จะได้บิงโก้นั่นเอง นี่ก็บิงโก้เป็นไงล่ะอันนี้บอกเลยว่ามันจะบิงโก้ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเราชนะหลายรอบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะทำตามคำเรียบร้อยเสร็จแล้วก็สวัสดีครับ